และก็มาถึง
โซนกิจกรรมหรือว่า Activity Zone นะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังของฮอแล้วก็หลังของผมด้านข้างด้านหน้าโอ้
ใช่
รถซิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น car club นะครับทั้งทางเรียบทางฝุ่นออฟโรด buggy SUV lowrider drift มากันหมดเลย
ครับ มีหมด และสุดท้ายอยากจะบอกนะครับผมตามผมให้ดีนะฮะผมมีรถการ์ตูนมาโชว์ เป็นรถของแชมป์ประเทศไทย ขับห่วยห่วยเป็นได้ไงไม่รู้
ไม่อยากจะคุย
ไปเถอะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับในงานของ Import Car and Used Car Show ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ใช้ทำการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับประกอบสร้างมาเพื่อทำการแข่งขันโดยเฉพาะผมอาจจะมีสาระอยู่ด้านหน้าแต่ไอตัวข้างหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่บ้าง <laughs> ดูมันสนจริงๆเลย
ผมได้ข่าวว่ารถคันนี้นะเป็นรถสายพันธุ์แชมป์
ดีกรีเขาเยอะ
ใช่คือเป็นรถที่ชนะมาเยอะนะครับ
ดีกรีเขาเยอะ เขาบอกว่าเจ้าของรถคันนี้หล่อด้วย
ผมก็เลยจะพูดว่ามันดูไม่ได้
โอ้
คือคนเราเนี่ยถ้ามันจะแบบมันจะเก่งมันจะอะไรด้วยมัน สำคัญที่หน้าตานะพี่บางทีอ่ะ
หน้าตาอาจจะไม่โดดเด่นแต่ลีลาผมได้นะ
และก็มาถึงในส่วนของ Big Bike นะครับไม่ว่าจะเป็น Harley Davidson
ใช่ครับผม
นะครับ Ducati นะครับ BMW GS
หรือว่าจะเป็น ใช่ KTM โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยในโซนของส่วน
ถูกต้อง
Big Bike นะครับด้านหลังยังมีโซนของส่วนจักรยานไม่ว่าจะเป็นจักรยาน
ครับผม ถูกต้อง
Ferrari
ใช่
จักรยาน BM หรือว่าจะเป็น
Porsche ก็มี
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยด้านหลัง
ครบทุกอย่างเลย
ราคามีตั้งแต่ 2,000 บาทจนถึง 200,000 300,000 มีหมด
สบาย สบายเสียตังค์เสียตังค์
นะครับอยู่ด้านหลัง รวมถึงอ c เซสซอรี่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับตัวรถจักรยานมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับฮานอะไรก็แล้วแต่ถุงมือเยอะแยะมากมาย
หมวกกันน็อก
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ The Fifth นะครับ Bangkok Imported Car and Used Car Show นะครับครั้งที่ 5 ในวันนี้นะครับแต่ว่าอ้าวเฮ้ย แอนดูหายไปไหน แอนดูหายท่านผู้ชมเฮ้ย
จริงดิจริงเหรอ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นี่แหละแต่งหน้าทุกวันนะถ่ายละครมันก็เลย
โอ้โห
อะไรครับพี่ อ้าว
จะกลับกันแล้วจะกลับกันแล้วจะกลับกันแล้ว
จะกลับแล้วเหรอครับ พอดีผมสอบถามน้องๆเขาว่าคือเมื่อยไหมเหนื่อยไหมคือเราเป็นห่วง
ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลย
คืองานมันหลายวันไงพี่เข้าใจว่าเราก็ต้องเป็นห่วงเราแคร์ความรู้สึกคนอื่นเขาเป็นเรื่องปกติใช่ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลย เป็นห่วงน้องเขา คือแต่เรามาทำงานกันนะ
ดูน้องเขาบอบบางไหมน่าเป็นห่วงขนาดนี้
อ่ะเอาเป็นว่านี่คือสวยๆงามๆเล็กๆน้อยๆนะครับภายในงานนะครับ
ครับผม ครับผม ผมเคยบอกอยู่เสมอนะครับผมรถยนต์หรูๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตหรือรถธรรมดาก็ตามนะครับย่อมคู่กับผู้หญิงสวยๆ
ครับ แน่นอนแล้วก็คู่กับหนุ่มหล่ออย่างเราใช่ไหม
มันขาดไม่ได้ พี่นึกภาพพี่ขับรถอยู่เฉยๆแล้วไม่มีใครนั่งข้าง
อ่ะ ไม่มีตุ๊กตาหน้ารถใช่ไหม
มันใช่ไหม มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ใช่งั้น
อะไร
ฉะนั้น
ฉะนั้นอะไร
มีอยู่2 คัน
พอละรวบรวมดีกว่าว่าวันนี้เราเนี่ยพามาเดินที่งาน Used Car Imported Car นะครับครั้งที่
ครับ
5 นั่นเองนะและครั้งต่อไปก็จะมีขึ้นอีก
นะ ใช่ครับผมในอีก1 ปีข้างหน้านี่เอง
ถูกต้อง
นะครับก็ใครที่สนใจนะครับ
ครับผม
รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ติดตามตามเรียกได้ว่าค่ายรถได้หรือว่าตาม Grey Market ได้นะครับผม
ถั่วต้มแล้ววันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการ Truck TV แล้วนะครับผม
แหมต้องขอบคุณสาวๆสวยๆพริตตี้ที่น่ารักด้วยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็สามารถติดตามชมได้ครับนะครับทางเว็บไซต์ www.offroad-mag.com นะครับหรือว่าทาง
ครับ
trucktv.net ก็สามารถติดตามข่าวสารของพวกเรา2คนได้นะครับหรือว่าอยากจะให้พวกเราพาไปที่ไหน
ครับผม
ก็
ติดต่อเข้ามาได้
ใช่ครับผมจะพาไปลุยพาไปสนุกสนาน
ไปทุกที่
สวยๆงามๆแบบนี้
อย่างที่บอกนะครับปกติแล้วเนี่ยรายการของเราจะพาไป adventure ด้วย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เป็นเทปพิเศษจริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
adventure ของเรา
พิเศษอะดิพิเศษอยู่คนเดียวดิ
สุกฝุดๆอะ
เอาล่ะเวลาหมดลงแล้วครับผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไม
คุณเต้เรียก
จริงเหรอไม่ใช่ละ
เขาถามอะไรตารถ
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ผมก็ไม่เกี่ยว
ไปตรงนู้นดีกว่าไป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 